สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ผมกับ cdagain นะ วันนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมเกี่ยวกับการทำการ generate รูปภาพโดย AI นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำยังไงสำหรับใครที่ต้องการทำปกคลิปสวยๆ หรือจะเป็นเรื่องงานเขียนงานภาพ อยากได้เป็นแรงบันดาลใจ หรืออยากนำภาพไปขาย แต่ผมไม่แน่ใจว่าภาพไปขายได้ไหมผมว่าไม่น่าได้เนาะอาจจะนำภาพไปเป็นแรงบันดาลใจเพื่อทำงานเขียนงานภาพอะไรต่อไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเจ้าเว็บที่มีชื่อว่า leonado.ai นั่นเองครับผม ไปดูกัน นี่เข้ามาหน้าแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ my god เว็บเพจก็สวยเลยนะครับ ไปดู Launch App กันเลยนะครับ ด้านบนขวาเนาะนะครับ เข้าเว็บนี้กดบนขวานะครับ Launch App แล้วก็มา yes I'm a whitelist นะครับกดเข้ามาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แต่นี้ผมได้ทำการล็อกอินเข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับ ด้านล่างซ้ายเลย กดล็อกอินนะครับ นี่นะผมก็จะมีล็อกอินแบบ Google กับให้ sign up เองตรงนี้นะครับ ผมจะล็อกอินแบบ Google เนาะ ซึ่งมันค่อนข้างสะดวกกว่านะครับ ผมจะมาอันนี้เขาถามว่าคุณสนใจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเนาะผมสนใจเกี่ยวกับการโฆษณา art นะครับ แล้วก็วิดีโอเกมนะฮะอาจจะเป็นเรื่องแฟชั่น แล้วก็ marketing ด้วยก็ได้ product design ไหมเอาด้วยก็ได้ครับ แล้วเขาก็ถามชื่อว่าคุณจะใช้ชื่ออะไร ผมจะใช้ชื่อเป็น cdagain นะครับ cdagain 1 ก็ถ้าคุณมีอายุ 18 ปีขึ้นไปคุณก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ก็ปิดไปนะครับ อุ้ยเสียงลง <laughs> โอเค ผมเปิดไปนะครับ โอเค แล้วก็มีเขาถามว่าคุณอยู่ในบทบาทไหนนะครับ ก็คือง่ายๆคือคุณเป็นคนบุคคลทั่วไป เป็น professional เป็นผู้พัฒนาหรือเป็นอย่างอื่นนะครับ ผมก็จะตอบเป็น enthusiast ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะ ไม่เป็นไร กด start เลยนะครับ โอเค ผมเข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วเนาะเขาจะให้ coin เรามา 150 นะครับ ซึ่งการ generate ภาพแต่ละภาพก็คือจะต้องเสียโทเค็นให้กับเขานะครับ และก็จะถูก reset ภายใน 8 ชั่วโมง อีก 8 ชั่วโมงเราก็จะกลับมา generate ภาพ AI ใหม่ได้นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะ generate ภาพยังไงนะครับ โอเค ผมจะลองเลือกสักภาพหนึ่งก่อนเนาะ คือเราเห็นภาพเนี่ยเราเอ้ยสไตล์ภาพแบบนี้โดนใจนะครับ เราอยากได้สไตล์ภาพแบบนี้เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตรงๆเป๊ะกับภาพเลยนะครับ เนื่องจากว่าคือแต่ละภาพเนี่ยมันใช้ AI นะครับในการ generate คนละตัวกัน เราก็สามารถเลือกได้เนาะ ผมอาจจะเอาเป็น อันนี้ก็เท่นะ เหมือนคิดรัวเลยนะ โอเค Dream Shaper V5 นะครับผม แล้วผมก็จะกดตรงนี้นะ กดต่อไป โอเค เรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ มาเริ่มกันเลย เอาละครับทุกคนครับ ถ้าเราอยากได้ภาพอะไรให้มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีช่องให้ใส่ตรงนี้อยู่เนาะ เหมือนว่าอยากได้ภาพเช่นนาฬิกาอะไรต่างๆนะก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค มาดูด้านซ้ายมากดีกว่า ตรงนี้สำคัญมากครับผม ด้านซ้าย number of image นะครับ ก็จะถามว่าจะเอากี่รูปนั่นเองเนาะ หลักๆก็ 3-4 รูปพอแล้วนะครับ หรืออาจจะไม่เกินนั้นเนาะ เอาสัก 3 รูปแล้วกันนะ โอเค ไอ้ Alchemy นี่คือเพิ่มความคมชัดให้กับภาพนะครับ แล้วก็ความเข้มของสีอะไรต่างๆนะจะยกระดับขึ้นไป แต่มันอยู่ช่วง beta ผมก็ขออนุญาตยังปิดอยู่นะครับ แล้วก็มี Prompt Magic นะครับ ก็คล้ายๆกันนะผม ก็คือใช้โทเค็นมากขึ้นนะครับ ใช้โทเค็นมากขึ้นคูณ 2 แล้วก็ใช้เจ้าตัวการ์ดจอเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ ใช้งานหนักขึ้นเพื่อที่จะได้ภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม นั่นเองครับผม อันนี้ผมเปิดไปแล้วกันนะครับ เปิดไว้ เปิดไว้High contrast ก็คือภาพมันมีความแบบ contrast นะครับเพราะมีความ contrast มีแสง มีเงา มีอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเข้มนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมก็เป็น default อยู่แล้ว ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างล่างนะครับว่า image dimension ก็คือเหมือนกับ resolution นั่นเองครับผม เป็นอยากได้ขนาดภาพเท่าไหร่นะครับ ผมก็อาจจะมันพิมพ์ได้ไหมผมอยากรู้อะพิมพ์ไม่ได้เนาะQ dance scale นะครับ ก็คือhow strongly your prompt is weight คือเหมือนว่ายิ่งเพิ่มตรงเนี้ยครับ ก็จะยิ่งความตรงของการที่เราพิมพ์ไปอะเพิ่มยิ่งขึ้นนึกออกไหมแบบว่ามันตรงตามคอนเซปต์เรามากขึ้น แต่คือเขาบอกว่าถ้าเกิน 7 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิน 7 เนี่ยไม่ได้ภาพตามต้องการเหรอ อ๋อเขาแนะนำที่ 7 ไว้ โอเค งั้นผมทำตามเขาแล้วกันนะครับ โอเค ก็อาจจะมีอะไรปรับเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มี image prompt นะครับ ตรงนี้ซึ่งแบบว่าเป็นสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ถูกใจมันเหมือนกัน คือผมเอารูปใส่เข้าไปนะครับ ตัวอย่างเอารูปใส่เข้าไปแล้ว AI เนี่ยมันจะมองภาพก่อน อุ๊ย หน้าตาอย่างนี้เหรอ แล้วมันก็ generate ขึ้นมาให้คล้ายกับภาพที่เราใส่เข้าไปนั่นเองครับผม โอเค ลองเล่นดีไหมลองเล่นแล้วกันนะฮะ ใส่ภาพตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองใส่เข้าไปเลย ปาบ รูปภาพมหาลัยด้วย นะครับรอมาโหลดแป๊บนึงโอเคเสร็จแล้ว แล้วทีนี้เลื่อนลงมา จะมีคำว่า image weight กับคำว่า prompt magic strength นะครับ image weight ก็คือ ให้ความเหมือน กับ ภาพที่เราใส่เข้าไปผมให้เต็มเลยนะให้เต็มเลย แล้วก็ มี อันนี้นะครับก็คือยิ่งเพิ่มเยอะมันก็ยิ่งน่าจะยิ่งดีนะ แบบเหมือนคมชัดขึ้น ผมเอาสัก 0.6 แล้วกัน โอเค แล้วก็ผมจะเขียนเป็น อันนี้เป็นรูปคนใช่ไหมอันนี้เป็นรูปคนใช่ไหมที่ผมใส่ไปเป็นรูปผมใช่ไหม ผมก็จะให้มัน generate ออกมาเป็นรูปคนคนหนึ่งอะกาย นะครับ โอเค ไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไง อันนี้เนาะ มันก็จะบอกว่า this will use 8 token นะครับ ก็คือใช้8 token เนาะ ถ้าผมปิดอันนี้มันใช้4 โทเค็นเองนะครับ มา generate เลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ปั๊บ มาดูดีกว่าว่า คนคนนี้จะกินแซนด์วิชที่เหมือนพื้นหลังจะเป็นเหมือนผมไหม ปึ๊บ มาแล้ว เฮ้ย คือหน้าเหมือนผมเลย แต่ไม่ได้กินแซนด์วิช <laughs> คือด้วยความที่มันเหมือนเกินไปนะครับ เขาก็เลยไม่ได้ใส่แซนด์วิชเข้ามาเลย แต่นี่รู้สึกว่าปากจะเปื้อนๆหน่อยนะเปื้อนแซนด์วิชหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนจะน้ำลายยืด นะครับ ไม่เห็นเหมือนผมเลย เอาไหมเอาเป็นว่าผมลบมันทิ้งนะครับ ลบภาพผมทิ้งไป และให้มัน generate ใหม่ด้วย 2 รูปเลยเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ อีกรอบหนึ่ง ไปดูกัน อึ๊บ ปึ๊บ คนกินแซนด์วิชกำลังโซยเลย อุ้ย แต่ภาพมีความแปลกนิดนึงนะฮะ อันนี้มี 1 2 3 4 5 นิ้ว โอเค เออ1 2 3 4 5 นิ้วโป้งมันอยู่ข้างหลังมี 6 นิ้วนะครับ ก็อาจจะไม่ธรรมชาติสักนิดนึงเนาะ ก็ แนะนำว่าคนเนี่ย ไม่แนะนำให้ generate เป็น AI เท่าไหร่ เพราะว่า อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ คราวนี้ผมจะมาลองในโจทย์ที่ยากขึ้นนะครับ โจทย์ที่ยากขึ้นยังไงไปดูกัน ผมจะเปลี่ยนเป็น อะไรที่มันยาวๆ ประมาณนี้เนาะ สองรูปไม่รู้ว่ามันจะเข้าใจที่ผมสื่อไหมขนาดนี้ผมมาว่า เรียงแกมมาเรียงอะไรมั่วหมดเลยนะครับ เรียกว่า แว่นที่อยู่นอกบ้านและฝนตก อันนี้คือที่ผมสื่อ อากาเซส นี่รูปซ้ายนะครับโอ้โหเป๊ะมาก เป๊ะมากนะครับ นี่ใครเนี่ย <laughs> นี่ใครเนี่ย Word อันนี้ไม่ตรงคอนเซปต์นะ แต่อันนี้ตรงคอนเซปต์อยู่ นี่แว่นที่อยู่ข้างนอกบ้านและฝนตกนะครับเฮ้ย มัน เวอร์นะ อ่ะผมขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง ปกคลิปของคลิปนี้แล้วกันนะครับ ปกคลิปของคลิปนี้แล้วกัน เอาเป็น102 robot ผมจะสื่อถึงว่า AI generate เนาะ robot ไป6โทเค็น2ภาพ ฮึบ จะได้ไอ้รูปนี้มันยังไงเนี่ยคือ มัน ดินสอฮะฮะ what แต่ภาพนี้ตรงอยู่ครับนี่กำลังวาดรูป กำลัง generate ภาพโอเค ถือว่า ให้อภัยได้นะครับลืมสอนวิธีการโหลดนะครับโอเควิธีการโหลดคือกดที่ภาพเลยนะครับแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ปาบ เรียบร้อยโหลดเสร็จแล้ว ไวมาก นะครับกำลังวาดภาพเลยเนาะ โอเคแค่นี้แล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกัน see you.